สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล บูดากอนลีกครับหรือว่าศึกมังกรฟ้าไทยลีก 3 โซนใต้ครับ วันนี้เจ้าบ้านครับเงือกสมิหลา สงขลา FC ครับจะเปิดรังติลสุรานนท์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านของโลมาสีทองป่าตองซิตี้ครับเขี่ยบอลเริ่มเกมของสงขลาครับโดยไดกิโคโนโมระครับ ก็เริ่มนะครับ
น่าสนใจครับเกมนี้ไดกิได้ของสูฝีเลยนะครับ
เอาเลยครับโยนเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหมา โยนมาน่าสนใจทีเดียวครับแล้วจะได้คอสไปอีกครั้งหนึ่ง แต่
เปิดมาจังหวะนี้แล้วนาธานมงเช็ด
แล้ว
ไดกิจิ้มโอ้โห
โอ้โหแล้วเป็นการฟาวล์ผู้รักษาประตูแล้วครับต้องเล่นครับ ยังไงครับป่าตองคืนมาแล้ว ยิงแป๊กๆแต่ยังได้ซ้ำโอ้โหดูครับโอกาส จ่ายตัดเข้าในได้กี่โอ้โห
โอ้โห
มา
เองก็เก็บบอลมาเล่นไม่ได้ครับ
ใช่ครับเอาละครับโยนจังหวะนี้เอ้าแล้ว ศิริวัฒน์ เข้าไปแล้วครับโอ้โหดูครับ เราไม่ฟาวล์ด้วยครับศิริวัฒน์สินธุรักษ์ครับ
โอ้โหแหม
อ๋อแล้ว
ทำได้ครับรอบนี้
ต้องมาดูกันก่อนครับ น่าจะเป็นการ การันตีประตูแล้วครับ เป็นศิริวัฒน์สินธุรักษ์ครับ โอ้โห
โอ้โห
เซนเตอร์ฮาล์ฟครับกองหน้ายิงไม่ได้เซนเตอร์ต้องขึ้นมายิงเองเลยครับ
แหมจากครั้งแรกนะครับที่พยายามจะบดทำเข้าประตูแต่ว่ารอบก่อนเนี่ยฟาวไว้
ใช่ครับดูครับโยนครับ
แต่ว่ารอบนี้
คือพักอกครับโอ้แล้วไปจิ้มถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูเลยครับ
พักอก ครับผม ในกรณีนี้จะว่าฟาวก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงบอลก่อนด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ถึงบอลก่อนครับนี่ครับ
ครับ
โอ้โห ต้องโอ้โหแนวรับตัดเล่นยากครับจังหวะนี้แล้วได้ลองโอ้โหมา
ครับเจอกัน3ครั้งเนี่ยสงขลาสามารถเอาชนะได้ทั้ง3ครั้งเลยโอ้ยมาดูจังหวะนี้กันก่อนครับ
ครับ แล้วจังหวะหมุนเข้าใน แล้วมีโอกาสครับโอ้เฟลิเป้นะครับ เอาครับยศวัฒน์โยนมาจังหวะนี้ แล้วได้โมอีกแล้วครับ โอ้
โอ้โห
โห มาทางนัสลี เอาละครับเปลี่ยนมาทางซ้ายยศวัฒน์ก้มหน้าแล้วยิงเลยโอ้โหมา
โอ้โห
เอาแล้ว หลุดเลยครับจังหวะนี้นาธานโอลิเวล่าครับ
โอ้โห
มีโอกาสนาธานตัดเข้าในตัดแล้ว ได้ยิงหรือเปล่านาธานยิงโอ้โห
โอ้โห
มาที่นัสลีเปิด ไดกิหม่งชงนาธานได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห 2-0ครับ
โอ้โห มา
มา
perfect ครับลูกนี้
perfect ครับ อันนี้ครับ นาธานโอลิเวล่าครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นการประสานงานของแนวรุก
ครับ
นะครับนัสลีโยนไปให้กับไดกิบวงชงไปให้กับนาธานครับ
ครับ ครับ
นาธานยิงเข้ากรอบเป็นประตูที่2ของสงขลาครับ
โอ้โหมาดูกันอีกครั้งครับเป็นนัสรีครับ เปิดล้นไปให้ไดกิ นาธานจับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โห
จับขวาซัดซ้ายครับ
ครับ แหมชูเกียรติหมดสิบครับลูกนี้จะจอแล้ว
โอ้คือไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ
ครับ
โอ้โหแต่ผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบครับ
แล้ว
ไกลลาดอ้าวโหอะไรครับเนี่ย ตั้งป้อมได้โยนโอ้โห แล้ว
โอ้โห
ธนพล เปิดมาจังหวะนี้ โอ้แล้วยังได้ครับนี่ครับ ได้จบโอ้โหติดเซฟแล้วได้ยิงซ้ำโอ้สองเซฟแล้วเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
เอาเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
เมอร์ครับ สงขลาโดนไล่ตีตื้นมาแล้ว 2-1 ครับนี่ครับแล้วโอ้โหท่าอะไรครับเนี่ย นะครับเป็นทางด้านของปกป้อง ชวีสุขครับ
แหมประมาทไปหน่อยครับสงขลาแล้วหลุดเป็นแผงเลยครับผู้เล่นของป่าตอง
นี่ครับ โอ้บอลตรงนั้นมีอดุนาฟิตก็เหลือคนเดียวครับได้ยิงถึง3ครั้งครับ ทางด้านของยอดวงยิงติด ไปได้จังหวะนี้นาธานได้ลองจบแล้ว โอ้โหมา นิติธรจิ้มออกมานาธานได้ลองจบโอ้โหดูครับ ยาวหรือเปล่าฟิลิปเป้ยังได้ครับนาธาน ซัดเลยโอ้โห มาโอ้เวลาก็ครบแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดจบเกมมาในครึ่งแรกครับ ปกป้องชวีสุขเลยครับ
ครับ
ก็ half time ครับ 2-1 เดี๋ยวไป
ไดกิหลุดมาจังหวะนี้ปาดให้นาธานแล้วโอ้โห
แล้วได้ครับโอ้โหมาบอลมันเสียจังหวะครับโดน มาเอาเลยครับนาธานยังได้อยู่ ยกครับ ยังไงครับไกรลาด เอาเลยครับยศวัฒน์โยนใหม่ ได้มง โอ้โห
โอ้โห
แม่บอลมันเฉียวไปเฉียวมาครับ
แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ครับทางนัสรี กลับมาที่ ฟิลิปเป้ล็อกไปแล้วมีพื้นที่จังหวะนี้เปิดเข้าใน
ยศวัฒน์จะได้คอสเข้าไปครับ เปิดจังหวะนี้ อ้าวแล้ว
โอ้โห
มานึกเท้าขวาของต้นตุลาจะทำได้ดีแค่ไหนครับจังหวะนี้ โจนมา อ้าว บอลมันคลุกคลิกโอ้โหอับดุลนาฟิต้องคมชัดครับ เปิดจังหวะนี้
เปลี่ยนจุด
อ้าวแล้ว ได้เรียบร้อยเลยครับมา
เรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ้
เขาเป็น
เป็นใครครับเนี่ย นาธานครับ
โอ้
หรือว่า
โห
สิริวัฒน์ครับ
เดี๋ยวต้องมาดู
มาดูครับภาพช้าโอ
ภาพช้ากันอี้กครั้งครับ
มองไม่ทันครับเมื่อสักครู่ นี่ครับ
กล้องจับแบบนี้ก็น่าจะ
นาธานครับ
ครับ
เอ้าสิริวัฒน์ โอ้สับสนครับ
แหมพอดี
คนภาคตื่นเต้นครับ
ครับ
นี่ครับเป็นสิริวัฒน์นะกีฬาที่ โมงโอ้โหเป็นสิริวัฒน์แหละครับ โอ้หรือว่า
คือ ก็คือได้
บอลมันเข้ามาหรือเปล่าครับเนี่ย
ต้องดูโกไลน์ครับคุณหา ว่าบอลให้จังหวะใครเข้า
ใช่ครับโอ้โห เอาละครับ ธนพลครับโยนมาจังหวะนี้โอ้โหนาธานโมง ลุกได้ลองเอ้าลุกมาเกือบได้เฟลิเป้ลองยิงเลยโอ้โหมา แล้วเปิดกลับมาได้มงโอ้โห
โอ้โห
มา แต่ผู้สินให้เล่นต่อครับ อนุรักษ์ทำทางมาแล้วพงชนะ นกหัวอนุรักษ์มาตัดขอครับ พงชนะ
เอาละครับ
ยิงเองเลยครับมาครั้งที่แล้วอนุรักษ์นี่พงชนะขอบ้างครับก็
ผู้ตัดสินก็เป่าจบเวลาเลยครับ
ใช่ครับก็เป็นทางด้านของเงือกสมิหลาสงขลา FC ครับ
ครับ
ที่เปิดบ้านเอาชนะ โลมาสีทองป่าตองซิตี้ไปได้3-1ครับ สงขลา FC ครับ
ครับ
จะมีคิวบุกไปเยือนนะครับ ทางด้านของ MS ปักใต้ครับหรือ สุราษฎร์ซิตี้เก่านั่นเอง
ครับผม
นะครับ ก็วันนี้ครับการถ่ายทอดสดก็จบลงประมาณนี้ครับ
ครับ
เราสองคนต้องลาไปก่อน
ครับผม
นะครับพบกันใหม่ในแมตช์ในบ้านเกมหน้าครับ
ครับ
วันนี้ผมกั๊กกฤษณาจินดาครับ
แล้วก็ผมกีฬาอัครเดชอิทธิชานนท์ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ